เวียดนามถึงทางตัน หวังแซงไทย แต่ไปไม่ถึงฝัน กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เวียดนามถึงทางตัน หวังแซงประเทศไทย แต่เศรษฐกิจภายในประเทศหยุดโต โดยประเทศเวียดนามนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าจับตาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกับประเทศไทยที่มักจะถูกจับมาเปรียบเทียบว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เวียดนามจะแซงหน้าประเทศไทยได้ แต่เนื่องจากสถานการณ์เศรษฐกิจโลกในปัจจุบันซบเซาลงเป็นอย่างมาก และส่งผลกระทบกับหลายประเทศในโลก โดยเฉพาะกับประเทศเวียดนาม เพราะในปัจจุบันนักลงทุนต่างชาติย้ายฐานการผลิตออกจากเวียดนามไปเป็นจำนวนมาก และตัวเลขการส่งออกของเวียดนามก็มีการลดลงมากยิ่งขึ้น โดยครึ่งปีแรกของปีนี้ การส่งออกของเวียดนามที่เป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลให้เวียดนามเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องในเวลาที่ผ่านมากลับลดลงถึงร้อยละ 12 และการนำเข้าของเวียดนามก็มีการหดตัวเช่นเดียวกัน โดยหดตัวมากถึงร้อยละ 18.4 ซึ่งถือว่าหดตัวมาก ซึ่งการส่งออกของเวียดนามหดตัวลงมา 6 เดือนติด ส่งผลกระทบต่อภาคการผลิตภายในประเทศเวียดนาม เมื่อการผลิตของเวียดนามหดตัวลง ทำให้บริษัทผลิตต่างๆในเวียดนามจำเป็นต้องเลิกจ้างแรงงานชาวเวียดนามเป็นจำนวนมาก และส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและการเติบโตของประเทศเวียดนาม โดยสำนักงานสถิติของเวียดนามรายงานว่า เมื่อเกิดการเลิกจ้างงานอุตสาหกรรม จึงมีผลต่อเนื่องในไตรมาสที่ 2 ของเวียดนาม ชาวเวียดนามจำนวนมากไม่มีงานทำหรือต้องกลับไปทำงานภาคการเกษตรเช่นเดิม และยังมีอีกหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อการเติบโตของเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายกฎระเบียบต่างๆ ที่ไม่เอื้อต่อนักลงทุนจากต่างประเทศ ปัญหาไฟฟ้าไม่เพียงพอภายในประเทศ และปัญหาขนส่งสินค้าที่ไม่เพียงพอ โดยประเด็นนี้นะครับ ได้มีคนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่า ถ้าใครเคยไปเวียดนามจะเข้าใจ ด้านโครงสร้างธุรกิจพื้นฐาน เศรษฐกิจ การปกครอง สภาพแวดล้อม และระบบการปกครองของเวียดนาม ไม่มีโอกาสแซงไทยได้เลย หลักๆเลยถึง GDP จะพุ่ง แต่มันกระจุกตัวมากๆ ดังนั้นดูแค่ดัชนีไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่ามันเป็นโอกาสดีของไทยที่จะมีโอกาสทำผลงาน ต่อไปนักท่องเที่ยวนักลงทุนจะแห่มาที่ประเทศไทยทำตลาดอาหารเลี้ยงต่างชาติได้เลย เน้นคุณภาพสดใหม่และแหวกแนว ฝรั่งต่างชาติเป้าหมายหลักของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ประชากรกลุ่มใหญ่ของไทยตอนนี้อยู่ในช่วง 30 ถึง 45 ปี คือวัยทำงาน อีก 10-20 ปี ประชากรวัยทำงานของไทยจะลดลงมาก เมื่อคนกลุ่มนี้อายุมากขึ้น ถ้าเรายังไม่มีนโยบายเพิ่มประชากร หรือเปลี่ยนประเทศไปเน้นงานที่ใช้คนน้อย ยังไงเวียดนามก็ดูดีกว่าประเทศไทยแน่ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ในทวีปเอเชีย ภูมิรัฐศาสตร์ของไทยดีที่สุด ยิ่งถ้าสร้างแลนด์บริดจ์สำเร็จ เวียดนามแทบจะไม่ต้องพูดถึง แค่เก็บค่าขนส่งผ่านทาง ค่าเช่าพื้นที่ ก็รวยแซงสิงคโปร์แล้ว เพราะนักลงทุนเดินเรือจะผ่านที่ประเทศไทย เพราะประหยัดเวลาและต้นทุน นี่ยังไม่รวมถึงภาคธุรกิจการผลิตส่งออกของประเทศไทย เงินบาทไทยจะมีอิทธิพลและมีมูลค่าสูง ใช้อย่างแพร่หลายในอนาคต ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า คุณภาพคนสู้ไทยไม่ได้ รวมถึงวัฒนธรรมก็ยังตามหลังประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เวียดนามพึ่งพิงปัจจัยภายนอกค่อนข้างมาก จึงเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคในการเติบโตของเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เรื่องไฟดับนี่สำคัญมาก เห็นว่าที่เวียดนามไฟดับบ่อยและดับกันข้ามวันข้ามคืน ดับกันแทบทั้งเมือง ดับจนนักท่องเที่ยวเช็คเอาท์โรงแรมหนีมาที่ประเทศไทย ก่อนจะพัฒนาด้านอื่นตามแผนที่วางไว้ คงต้องจัดการเรื่องไฟดับก่อน กำลังการใช้ไฟฟ้าไม่เพียงพอ ถึงขนาดต้องตัดไฟแบ่งใช้ มันก็ไม่ไหว ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เวียดนามมีโรงงาน iPhone ภายในประเทศ แต่มาต่อคิวซื้อที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เวียดนาม GDP ยังเล็กมาก เล็กกว่าสิงคโปร์และมาเลเซียอีก การที่จะตามไทยทันเป็นเรื่องยาก อย่าลืมว่าไทยมีรายได้จากการท่องเที่ยว ปีละล้านล้านบาท ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ตอนนี้ค่าแรงห่างกัน 2 เท่าต้องได้เปรียบแน่นอน ถ้าไทยขึ้นเป็น 400 บาท กลายเป็น 3 เท่า คนต่างด้าวรับเต็มๆ สมัยปี 2530 ถึง 2535 ค่าแรงในจังหวัดต่างๆ ก็ไม่เท่ากัน บริษัทยังย้ายไปที่มีแรงงานราคาถูกอยู่เลย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า คนไทยส่วนใหญ่คงจะรู้ดีในจุดนี้ ทุกประเทศที่พึ่งพาเศรษฐกิจการลงทุนจากชาติอื่น เป็นสิ่งที่ไม่มีความแน่นอน 10-20 ปีก่อน ไทยมีประสบการณ์เจอมาแล้ว ที่นักลงทุนย้ายฐานการผลิตเนื่องจากมีปัญหาทางด้านการเมืองของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ตอนนี้อเมริกามาเอาใจเวียดนามเป็นพิเศษ เพราะถ้าได้เวียดนามเป็นพวกสำเร็จ ประตูบ้านของจีนจะแคบลงทันที ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เวียดนามค่าไฟฟ้าถูกแต่ไฟดับบ่อย ส่วนไทยค่าไฟฟ้าแพง แต่ไฟไม่ค่อยดับ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า กฎระเบียบก็คล้ายลาวนั่นแหละ เพราะปกครองแบบคอมมิวนิสต์ คือผูกขาดเศรษฐกิจ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ประเทศที่พึ่งพิงการส่งออก ยิ่งมากถ้าเศรษฐกิจโลกจนลง ก็ต้องกระทบเป็นธรรมดา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เวียดนามยังตามหลังไทยอีกมาก แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสแซงหน้าประเทศไทย ทุกอย่างล้วนเป็นไปได้ และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า เวียดนามพึ่งพาตลาดตะวันตกมากเกินไป พอตลาดทรุดก็ประมาณนั้น นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ก็บอกว่าโอกาสที่เวียดนามจะแซงหน้าประเทศไทยนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก เพราะขนาด GDP ของประเทศไทยเมื่อเปรียบเทียบกับเวียดนาม ถือว่าค่อนข้างใหญ่มากกว่าเลยทีเดียว และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ